ว่าไงออกจากกรุงเทพยัง
ถึงจันทร์เป็นชั่วโมงแล้ว สวนแกอยู่ไหนเนี่ย
มารับดิเดี๋ยวแชร์โลไปให้ ไม่เคยมาสวนเราจริงดิ
อืม ก็รู้แหละว่ามีอ่ะแต่ว่าเราไม่เคยไป ก็อย่างที่เราบอกกันแหละเรามาหาสมุนไพรเข้าฉากอ่ะ
ที่ถ่ายที่ระยองอะเหรอ
อืมอาร์ตไดให้เราเป็นคนดูแลเรื่องเนี้ยแล้วก็เลยคิดว่าแกน่าจะช่วยเราได้
ก็มาถูกที่แล้วแหละ เพราะว่าเราอะก็พอรู้เรื่องสมุนไพรอยู่บ้าง แล้วอีกอย่างนะที่จันทร์อะก็เป็นจังหวัดที่มีสมุนไพรมากเลย โดยเฉพาะสมุนไพรของคนชอง
คนชองเหรอ
ใช่ สนใจละสิ งั้นเดี๋ยวพาไปแล้วกันเนาะ แต่ว่าไปรถแกนะขี้เกียจขับ
เอ้า เออเออก็ได้ตามมาแล้วกัน
อ่าสวัสดี
สวัสดี
เดี๋ยวครับ
เออออน พ่อเขาบอกให้ลุงเนี่ยช่วยหาสมุนไพรอะไรบ้างนี่
พอดีเพื่อนหนูมาจากกรุงเทพอยากได้สมุนไพรไปเข้าฉากในหนังอะค่ะ
ต้องชองลา เดี๋ยวลุงจะพาไปดู นี่ไงชองลานี่แหละ
ต้นเนี่ยนะครับลุงชองละอา
นี่แหละนี่แหละคือชองลาอา
แล้วชองละอานี่สรรพคุณมันคืออะไรอะครับ
สรรพคุณของมันคือแก้แห้งแล้วก็ถอนพิษ นะครับ แล้วก็พวกยาพิษต่างๆ อาหารเป็นพิษทำได้หมดแม้กระทั่งคนที่เมา
อ๋อ
ถอนถอนได้
แล้วชองละอานี่เราจะใช้มันยังไงอะครับลุง
เขาจะใช้แก่นมันนะ เอามาฝนกับน้ำ ฝน แล้วก็ดื่มเลย มันจะถอนพิษได้ทันที ภายใน สิบห้านาที
อืม
หายได้เลย
ชองละอา
แล้วแบบนี้เอาไปเข้าฉากในหนังได้ปะ
เราว่าก็น่าจะได้นะแต่เดี๋ยวเราขอลองถามผู้กำกับดูก่อนแล้วกัน
แล้วแกอยากได้สรรพคุณแบบไหนอะ ถ้าเป็นแบบแก้ปวดเมื่อยอะค่ะ
เถาเอ็นอ่อน
แบบรักษาโรคไตอะค่ะ
เสือลองนอน
แล้วรักษาโรคตับอะค่ะ
ใช้กำแพงเจ็ดชั้น
แบบที่มีกลิ่นหอมอะค่ะ
ก็ต้องเป็นเล่ว
แล้วแบบสมรรถภาพทางเพศอะค่ะ
กระฉูด
แล้วแบบลดกำหนัดอะค่ะ
ใบยางใต้
เอ้ย ผู้กำกับเราเขาบอกว่าเขาอยากได้แบบที่มันรักษาแผลสดได้อะ
แผลสด อ๋อนี่ ต้นสาบเสือ รักษาแผลสด
เอ้ยใช่เหรอ อือหือเหม็นอะใช้ไงเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว
หลังจากนอนหมดสติไปหลายวัน พระเอกของเรา ก็พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เธอนำสมุนไพรมาทาลงบนแผลที่ได้รับบาดเจ็บอย่างอ่อนโยน พระเอกของเราสัมผัสได้ถึงความห่วงใย สมุนไพรที่ทาลงไปนั้นค่อยๆแทรกซึมลงไปในบาดแผล
แล้วตกลงเลิกได้ยัง
เอ้ยก็ จริงๆถ้ามันเป็นตามบทก็คงต้องเป็นใบสาบเสือแหละ
อืม
เอ้ยแก ขอบใจมากนะเว้ย
ไม่เป็นไรขับรถดีๆนะแล้ววันไหนมาจันทร์อีกเนี่ยก็อย่าลืมทักมาด้วยนะ
โหเราคงได้มาอีกทีก็คงงานแต่งแกมั้ง
บ๊ายบาย
เจอกัน